นี่ก็คือวิธีการแกะ แผงรังผึ้ง อย่างแรกต้องเอาอะไรนะจุกดำๆนี่ออกก่อนสองจุก แล้วก็ ใช้ประแจเบอร์12เอ้ยประแจเบอร์เท่าไหร่นะ14แจเบอร์14ขันอันนี้ออก ออกทั้งสองอันเลย แข็งชิบหาย
ใส่ไหมนั่นน่ะ
โอ เค พอเราเอาอันนี้ออกเสร็จ ก็หยิบออกมาได้เลย ค่อยๆขยับ ทำไมไม่ออกวะอันนี้ออกละ ค่อยๆออกอย่างนี้ มันเท่ากันไหมวะ เฮ้ย อ๋อ <coughs> อันสั้นต้องจำไว้ตอนใส่ก็คืออันสั้นจะอยู่ฝั่ง
ขวา
ผู้โดยสาร อันสั้นจะอยู่
พี่เต้ยก็เอาวางไว้ข้างในดิวางไว้ตรงบ่อ
เดี๋ยวพี่ต้องพ่นอันนี้ด้วยไง
อ๋อ
เปลี่ยนสี
พี่เต้ยก็วางไว้ฝั่งเดิมดิ
ส่วนนี้เสร็จปุ๊บ
อันนี้ก็น่าจะ
โอเค stop วิดีโอไว้ก่อนก็ได้ ก็เดี๋ยวต้องถอดตัวนี้ก่อนนะครับผม เพื่อจะถอด ให้เป็นอย่างนี้ ทั้งสองด้านเลยนะ สองด้านเลย โอเค เสร็จปุ๊บ เราก็ค่อยๆ ที่จะ เอาอันนี้ออกก่อน ตัวนี้ออกก่อน เนี่ยเอายางตัวนี้ออกก่อน นะ ปุ๊บ เสร็จปุ๊บก็ค่อยๆเลาะ ตรงนี้ อ่ะกล้องมาตรงนี้กล้องมาตรงนี้
เออหนูซูมอยู่มันมองเห็น
นี่ไงมันต้องมาส่องตรงนี้ เนี่ย ตรงเนี้ยต้องกดลง เพื่อไม่ให้มัน แบบ มันมีเกลียวล็อกของมันอยู่อะ แกะก็แกะขึ้น เนี่ยก็มันก็จะออกอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวพี่ไปตัดต่อเองเราเอาตัวนี้ออก เป็นดำๆแล้วก็
เนี่ย
พอนี้ออกเสร็จปุ๊บ เราก็ค่อยๆขยับขยับล้อๆออก นี่ ยกอันนี้ขึ้นแล้วมันก็จะ หลุดล็อกของมันเอง แล้วก็ นี้ อันนี้ไม่เกี่ยวนะมันจะเป็นพวกเขาเรียกอะไรอะ สายน้ำไอ้ปัดน้ำฝนอะ อันนี้เดินใหม่หนูมันแทะ เลาะให้มันหลุด ทุกมุม มันมียึดอะไรไหมก็ปลดออก ไปบ้านทำให้พ่อก่อนอุ้ยเหี้ย นี่แหละ ออกงี้ ได้ละ ค่อย นะ แค่นี้เองออกแล้ว
แต่ออกเป็นชิ้น
ส่วนสายด้านหลังก็ เราก็ เฮ้ยมันจะมีมอเตอร์ตรงนี้ใช่ไหม
น่าจะ
เราต้องเอามอเตอร์ออกด้วย นี่ก็เดี๋ยวชิ้นส่วนตรงนี้นะ ล้าง
มันมืดอะต้องไปฝั่งนู้น
ลองล้างนะครับลองล้าง
ฝั่งนี้ก็สะท้อนแสงไง อยู่ที่เดิมเลยแหละฝั่งนู้นก็สะท้อนแสง
แล้วก็ ให้มันความมันออกไป